พี่น้องเบิ่งสภาพ ต่อต่อจ้ะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้มาพ้อกันกับหล้าสไตล์สาวลาวหรือว่าน้องหล้านั่นเองเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวลาวเฮาแล้วก็พี่น้องชาวฝั่งไทยแล้วก็พี่น้องต่างประเทศเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้ามื้อนี้น้องหล้าสิมาตำหมักแตงกับสัวข้าวปุ้นนะพี่น้องสิตำข้าวปุ้นแล้วก็กับหมักแตงนะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนี่ก็คือน้ำปลาร้าของเฮาเนาะ <laughs> นี่ก็คือเครื่องปรุงอย่างวันนี้มีมะเขือเทศมะนาวแล้วก็มีอ่าผักถั่วผักเทียมเนาะอ่าน้ำปลาดอกปลาแดกเนาะน้ำปลาแดกน้องหลาซื้อมาได้จ้าน้ำปลาแดกปรุงที่เข้าปรุงแล้วเนาะอันนี้ก็คือหมักแตงของเฮานะซื้อมาคือกันพี่น้องกระปุ่นก็ซื้อมา สามพัน กีบนะหมักแตง ห้าพัน นะพี่น้องวันนี้น้องหลาสิมากินตำอ่าข้าวปุ้นกับหมักแตงนะเพราะว่าทมิตน้องหลาว่าสิกิซื้ออ่าหมากหุ่งมาพี่น้องแต่ว่ามาหุ่งขาดตลาดเนาะเพราะว่ายังน้อยน้อยน้อยๆยังนะน้อยน้อยๆซ้ำใหญ่กว่ากระปุกปลาแดกหน่อยหนึ่งหน่วย เจ็ดพัน พี่น้อง <laughs> น้องหลาก็เลยถอยพี่น้องถอยจากตำบักหุ่งเลยมาเอาหมักแตงกับข้าวปุ้นสิมาสัวกินข้าวตอนเพลนะพี่น้องเพราะว่าตอนเช้าน้องหลาไปเฮ็ดเวียกนะก็เลยมากินข้าวเพลนะอันนี้มาพักผ่อนเนาะพี่น้องตอนแลงสิไปสืบต่อเฮ็ดเวียกนะอ้าตอนนี้น้องหลาก็สิบ่หลายพี่น้องเพราะว่าหิวข้าวละน้องหลาสิมาตำเลยจ้าเนาะมาตำเลยจ้าสิมาใส่หมักเผ็ดแห้งนะบ่ได้ซื้อหมักเผ็ดดิบมาพี่น้องใส่จ้ะอ่าประมาณนี้แหละพี่น้องมักเผ็ดจะเผ็ดแน่นะจะใส่บ่หลายนะพี่น้องเพราะว่าอ่าเพราะว่ามันอากาศมันก็ร้อนหลายนะช่วงนี้กินเผ็ดหลายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าอันนี้เราสิตำหมักแตงก่อนนะหลังจากนั้นน้องหลาสิสัวข้าวปุ้นอุ้ยกินนำกันนะพี่น้อง <laughs> สิใส่ผักเทียมใส่บ่หลายนะพี่น้องเอ้ยอ่านี่เนาะอ่าต่อไปเราก็สิใส่แป้งนัวลงไปนะพี่น้องน้องหลาจะบ่ใส่น้ำตาลนะใส่แต่แป้งนัวเด้อเน้นที่ปลาแดกของเรานะมื้อนี้พี่น้องอ่าตอนนี้เราก็บ่มีหยังหลายก็สิมาตำเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้อะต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 ะ <laughs> เราจะเน้นปลาแดกนะจ๊ะปลาแดกจะมาบอกว่าสูตรหยังเนาะ <laughs> โอเค ต่อไปน้องหล้าสิเอามะเขือเทศใส่ลงไปเนาะ มะเขือเทศมันก็เหี่ยวเหี่ยวนะพี่น้อง ไปเจาะครึ่งเลย มาเบิ่งใกล้ๆเอ้ยได้นะพี่น้องเอ้ย เอาสูตรน้องหล้านะ ใครที่อยากกินตำหมากแตงตำหมากหุ่งก็เอาสูตรน้องหล้าไปตำ อ้าว จะไปตำ โพดอันนี้เนาะมะเขือนี่กะมักอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวสิมาเอามะนาวปาดมะนาวลงไปเนาะ อืม มะนาวก็มีน้ำบ่หลายพี่น้อง อันนี้เราสิตำหมักแตงนะ ต่อไปเราสิสัวข้าวปุ้นนะพี่น้อง มื้อนี้น้องหล้าสิมากินสองอย่างเลย เอ้าพี่น้องน้องหล้าเอาลืมเอาลืมเอาบ่วงมาพี่น้อง มาจากพี่น้องน้องหล้าก็สิใส่ปลาแดกเพราะว่าปลาแดกเราซื้อมาใหม่ น้องหล้าจะบ่บอกเด้อว่าปลาแดกสูตรหยังเนาะ ชม น้องหล้าสิมาตำหมักแตงพี่น้องใส่ปลาแดกลงไป อืม แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่า ต่อไปกับหมักแตงของเรานะ เพราะหมักแตงเราก็ล้างแล้วนะพี่น้อง จึ๊บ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  <laughs> ว้าหิวข้าวแห้งเลยพี่น้อง น้องหล้ามาแต่เฮ็ดเวียกนะ เพิ่งมาแล้วก็อาบน้ำนะพี่น้อง แล้วก็มานั่งตำหมักแตงเลยจ้ะตอนนี้ แล้วก็สิซั่วข้าวปุ้นนำเนาะ ก็บ่ยากพี่น้องเอ๋ย ตำหมักแตงแล้วก็ทอกทอกหมักแตง โอ้ ข้าวปุ้นแฮ่งตำง่ายๆ บ่แม่นตำซั่วเอานะ โอ้ ใหญ่มากอันนี้ <laughs> แบบหมักแตงคือแบบ เป็นแนวใดหมักแตงจะแบบนุ่มเมื่อกี้นะพี่น้อง มันแบบบ่แข็งเนาะ เพราะว่าบ่แม่นหมักแตงที่เราไปซื้อ อ่า อยู่สวนเขาเนาะ ถ้าซื้ออยู่สวนเขามันจะแบบ อ่า สดๆเลยนะพี่น้องเอ้ย นี่บ่สดปานใดว่าซั่น <laughs> หูสดหรือบ่สดบัดนี้ อะชึบอะชึบ กินแบบหลายๆเลยวันนี้พี่น้อง เพราะว่าหิวข้าวนะ มาเฮ็ดเวียกหิวข้าวหลายตอนนี้ อ่ะเต็มครกแล้วพี่น้อง อ่ะเซาบัดนี้พี่น้อง เพราะว่าเต็มครกแล้วเนาะ น้องหล้าก็สิมาตำเลยจ้ะ แซ่บแซ่บแซ่บ รสชาติปุ๊ โอ้เหียจ้ะพี่น้องจะได้ตำมักเหียนะ เดี๋ยวก็แซ่บดอก อืม อืม แซ่บหลายมื้อนี้ แบบว่า มันจะส้มนะพี่น้องเพราะว่าหยัง มีน้ำปลาแดกกะส้มแหละพี่น้องน้องหล้ามาเติมใส่มะนาวอีกเดี๋ยวสิขอใส่เลยเนาะ มาเบิ่งกันเลย พี่น้องหล้าก็จะกินข้าวแล้วพี่น้อง อืม หอมหอม อ่ะน้องหล้าสิมาสัวข้าวปุ้นเด้อ ต่อไปก็สัวข้าวปุ้นเลยจ้ะพี่น้องฟ้าวนะเพราะว่าหิวข้าวพี่น้องเอ้ย เฮาก็แบบอ่าเฮ็ดแบบเร่งรัดตอนนี้พี่น้อง เจ็บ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  ใส่คือเก่านะพี่น้องเอ้ย ใส่คือเก่านะใส่ผักถอกผักเทียมคือเก่านะ แต่ว่าไผที่มีมักเผ็ดดิบใส่มักเผ็ดดิบก็ได้เด้อมันจะแซ่บเนาะแต่ว่าน้องหล้าจะใส่มักเผ็ดแห้ง อ่าต่อไปก็ใส่หมักลอกมาเล่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย ใส่แล้วแต่มักนะพี่น้องไผมักหลายใส่หลายไผมักน้อยใส่น้อยเด้อ แล้วก็ต่อไปก็สิใส่โอ้โห มะนาวพร้อมนะพี่น้องเอ้ย อุ๊ยตายลง นะพี่น้องเพราะว่าเราสิสัวข้าวปุ้นนะมื้อนี้ อืมกินแบบสองอย่างเลยจ้ะมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าเรามาแต่เฮ็ดเวียกเนาะเดี๋ยวตอนแลงน้องหล้าก็สิไปเฮ็ดเวียกต่ออีกพี่น้องเอ้ย ไปทำงานไปเฮ็ดงานประจำเลยจ้ะพี่น้อง เราก็มาเติมเต็มด้วยอ่าน้ำปลาแดกนะจ๊ะ อะชุบอะชุบ ใส่ซอสบวงก่อนเนาะถ้ามันบ่ นัวเรายังมาใส่ใหม่ เราก็จะมาเฮ็ดคือเก่าเนาะ อ่าต่อไปน้องหล้าสิเอา น้ำข้าวปุ้นเนาะจุ่มใส่น้ำก่อนพี่น้องให้มันแตกเนาะ ให้มันสะออกจากกันนะจ๊ะเพราะว่าคันมันติดกันจะกินบ่แซ่บนะพี่น้อง โอ้โหสิกินกับอ่ะสิจงกินกับหมักแตงนำเด้อ นี่คือข้าวปุ้นเราจะมาซาวน้ำเลยจ้ะพี่น้อง อืม อ่าตอนนี้น้องหล้าก็สิมาใส่โคกเลยจ้ะ อ่ะยำ อืมนี่ก็ซั่วเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย อืม ในสภาพก็แบบโอ้คือสีนัวนะพี่น้อง น้องหลาสิซีมก่อนเนาะคันบ่นัวน้องหลาสิเติมปลาแดก อืม โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง น้องหลาจะเติมใส่นิดนึง เพราะว่าปลาแดกของเรามันจะแบบเอารสส้มๆนะพี่น้องอ่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มากินข้าวแล้วมื้อนี้ ชุบ ชุบชุบ อ่าน้องหลาก็สิเก็บก่อนเนาะเก็บ กองไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยหมักแตงที่เหลือก็สิมากินกับเลยจ้ะพี่น้องอ่าโอเคพี่น้องตอนนี้ก็แนวกินของน้องหลาก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะเพราะว่าตอนนี้น้องหลาก็สิเริ่มกินข้าวแล้วพี่น้องอ่ามาเด้อพี่น้องเริ่มมากินข้าวกับน้องหลาเนาะกินข้าวเพลจ้ะพี่น้องนี่คือข้าวของเฮาเนาะ เอาลงลูก <laughs> เฮาก็สิแกะ อืม กินตำมักแตงก่อนนะพี่น้องเอ้ย กินข้าวเพลนะจ๊ะ มันมีจีนังไหมพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกับน้องหลาเด้อกินข้าวเพลจ้ะพี่น้อง เห็ดตอนใหญ่ปวด อืม เอามือนี่แหละหยิบมันจังสิแซ่บ แต่เราบ่มีผักเนาะพี่น้องถ้าเรามีผักมันสิแซ่บ คือแบบรสชาติจะส้มนะพี่น้อง เพราะว่าน้ำปลาแดกของเราแบบ เขาจะปรุงมาแบบรสส้มเลยจ้ะพี่น้องน้องละบ่ได้ซีมเนาะก็เลยอาใส่มะนาวลงไปแบบหลายๆ อืม กินหมากเล่นเนาะเพื่อสุขภาพว่าซั่นมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกับน้องหลานเด้อจ้ะกินข้าวแล้วเฮ็ดงานต่อพี่น้องเอ้ยอืมรสชาติก็จะเป็นแบบเออแซ่บๆนัวๆนะพี่น้องส้มๆเผ็ดๆประมาณนี้แหละพี่น้องตอนนี้น้องหล้าก็กำลังเดินทางเนาะกำลังสิไปเฮ็ดเวียกพี่น้องไปเอาฟืนคือเก่านะตอนนี้น้องหล้าก็พักผ่อนตอนเพลเรียบร้อยแล้วพี่น้องเพราะว่าตอนเพลน้องหล้าก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนนอนเว้นไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะน้องหล้าก็กำลังขี่รถตอกๆไปคือเก่าพี่น้องไปเอาฟืนคือเก่าพี่น้องเพราะว่าตอนเช้าเฮาก็ได้ตัดแน่เนาะอ่าตอนแรกก็สิตัดอีกจักหน่อยแล้วก็สิหอบขึ้นรถเลยจ้ะ <laughs> โอ้โหน้องมากับมานำพี่น้องสมีมาขี่รถนำซื่อๆพี่น้องเนี่ยให้อุ้มเลยอยู่น้องมานี่แกพี่น้องเลยมาเบิ่งกันนี่ให้อุ้มเลยอยู่แดดร้ายพี่น้องอากาศอุ้ยคนไงทั้งไงทั้งแดดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ <laughs> อากาศทั้งไงทั้งแดดเนาะกำลังเดินทางนะพี่น้องตอนนี้ก็ยังทันฮอดนะก่อนที่เฮาเอาอ่าฟืนเนาะพี่น้องเนาะกำลังอยู่เทิงทางจ้ะโอ้โหแดดร้ายพี่น้องเลยแดดร้อนหลายหลายกันนี่ค่ะบรรยากาศนะพี่น้องตอนนี้อากาศแบบโคตรแดดเลยจ้ะแบบอืมเพราะว่าตอนนี้เวลาสองโมงอ่าสองโมงเนาะสองโมงยังหรือว่าหนึ่งโมงครึ่งอันนี้พี่น้องกำลังบ่ายโมงสองนะอากาศโอ้ร้อนพี่น้องโคตรร้อนโคตรร้อนเลยเบิ่งสภาพน้องมาพี่น้องเบิ่งหน้าตรงๆหมดนี่นี่นี่อืมอืมอืม
<laughs> คันบ่เอามันไปมันก็อยากไปนะพี่น้องเอ้ยมันอยากไปแล้วตอนเช้ามันก็ไปนำตอนเช้ามันก็ขี่รถจักรมาเนาะตอนเช้าตอนเล็กเราก็ขี่รถตอกๆมาเนาะเพราะว่าเฮาสิขนฟืนขึ้นมาเลยเนาะพี่น้องโอเคเดี๋ยวตอนนี้อ่าสลาสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอ่า เบิ่งกันเลยพี่น้อง อันนี้คือกรรมกรของเฮาเนาะ <laughs> กรรมกรที่หนึ่งของเฮานะพี่น้อง อันนี้ก็คือสาวมีนะมันไปนำนะพี่น้องเอ้ยไปหาฟืนนะ ไปหากบเขียดกับไปนำนะจ๊ะน้องหมาพี่น้อง อ่าเดี๋ยวน้องลาสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศภายนอกเลยอ่ะจึบจึบอ่ะจึบจึบเออเออเออเพราะว่า <laughs> คือแบบ มันโคตรแบบอันตรายเลยจ้ะพี่น้องเออแต่ เนี่ยนะพี่น้องบรรยากาศทางนอกเนาะโคตรแดดเลยเส้นทางที่เราสิไปเอาฟืนนะอันนี้พี่น้องอ่าเส้นเก่าเราเดิมเหมือนเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิมเนาะเราเคยมาแล้วสายนี้พี่น้องเอ้ยสิพาพี่น้องมาสายนี้คือเก่านะแต่ว่าวันนี้เราสิเร่งได้ว่าสั้น <laughs> มันสิมืดสิครับอายุอายุอายุเออมันหูไปพี่น้องเอ้ยเส้นทางก็สิประมาณนี้เออเออเออ จะย่านบ่มีย่านบ่ฮะย่านบ่แน่แม่บอกบ่ให้มาก็มาอ้า โอเคพี่น้องตอนนี้เราก็เดินหน้าหอดป่าแล้วเนาะหอดป่าที่เราไปเอาฟืนนะพี่น้องเอ้ยอันนี้เราก็กำลังขี่รถอ่าไปเนาะแต่ว่ายังทันลงจากรถเถื่อพี่น้อง <laughs> รถซิ่งขนาดเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย <laughs> จนว่าสิอันนี้แหละโอ้ดอกคูณพี่น้องกำลังสีเป็นดอกเลยเนาะกำลังสีเป็นดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่บรรยากาศพี่น้องโคตรแดดเลยพี่น้องเอ้ยโคตรแดดดีอีหลออ่าอันนี้เราสิไปทางหน้าเลยจ้ะเดินหน้านะถอยหลังเอามาฮะเจ้าย่านรถบางหนึ่งเจ้าย่านมันลูกมันเต้นแหงโพดบ่ลูกโอ้โดยลูกโดยเบิ่งโดยลูกเฮ็ดจังใดโดยอันลูกอันโดยเจ้าย่านมันลูกอันโดยอันนั้นอันลูกใครโดยหันหันมันโดยแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเบิ่งแม่ทำแน่แม่บอกให้อยู่เฮือนคือบ่อยู่อ่ะใช่บ่อยากอยู่อะแม่เขาอยากไปน่ะแม่นี่อ่ะตน่ะตกอันน่ะตกกับรถหันจากน้อยหันนั่นโดยลูกโดยโดยเบิ่งโดยจังใดลูกอ่ะโดยงามแท้แท้ไปขี่รถต่ออาญานะเพิ่นยานะไปต่อลูกอันนั้นนั่นนั่นนั่นยานเนี่ยอันนั้นนั่นนั่น <laughs> เชามียาน
โอเคพี่น้องตอนนี้น้องหลากะตัดอ่าตัดตอนแรงได้เลยเรียบร้อยเนาะเพราะว่าตัดหน่อยนึงพี่น้องตอนนี้น้องหลาสิโคนฟืนขึ้นรถนะพี่น้องเบิ่งคนมาแต่ป่าพี่น้อง <laughs> สิประมาณนี้นะพี่น้องตอนนี้ก็เฮามาไว้แคมทางพอดีเนาะน้องหลาก็สิเอาฟืนขึ้นรถตอกๆเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วเนาะพี่น้องประมาณสี่โมงละพี่น้องตอนนี้อ่าโอเคเดี๋ยวน้องหลาก็สิจัดเลยเนาะสิเอาฟืนขึ้นรถเลยนะพี่น้อง เอาขึ้น ขึ้นลายบ่ได้พี่น้อง เอาฟืนขึ้นรถนะพี่น้องเอ้ยสิเอาพวกที่ เป็นแบบ สม่ำเสมอมันบ่กระโดกกระเดกเขาเอาไว้ก่อนนะ ก็ว่าเฮาสิเอาพวกที่กระโดกกระเดกให้นำหลัง เออเยี่ยม ตอนนี้ก็เมื่อยแห้งแล้วพี่น้องเหงื่อไหลไข้ย้อย <laughs> เบิ่งสภาพ <laughs> เบิ่งสภาพบ่เป็นผู้เป็นคนแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ เอาสิเมียนให้มันอันนี้นะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเต็มแล้วบ่เต็มรถมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าสุดก่อนหันพอดีเต็มรถพอดีนะพี่น้องเอ้ย แต่สุดนี้ยังบ่ทันฮู้เทื่อ คันบ่เต็มก็บ่จักสิว่าพี่น้องเอ้ยตัดแต่เช้าแล้วเพราะว่า มื้อนี้อากาศร้อนหลายหลายพี่น้องเอ้ย อากาศแดดหลายเนาะมื้อนี้เนาะร้อนเอา แบบว่าคือฝนสิตกนะพี่น้อง อากาศโคตรร้อนเลย ร้อนไหมไผโลนอีหลีพี่น้องแบบอากาศแบบอ้าวอ้าวพี่น้องคือแบบฝนสิตกนี่คันฝนตกคือสิดีเนาะเบิ่งสภาพน้องหลาตอนนี้บ่เป็นผู้เป็นคนพี่น้องหัวยองเลย <laughs> หัวยองหัวแยงหมดเลยพี่น้องเอ้ยบ่เป็นผู้เป็นคนละตอนนี้พี่น้อง เดี๋ยวน้องหลาสิคน ฟืนไปแล้วเนาะพี่น้องเบิ่งสภาพ ต่อต่อจ้ะ ฮ้อนเอาหลายพี่น้อง วันนี้อากาศแบบโอ้ยโคตร โคตรฮ้อนเลย ที่สปปลาวเฮาเนาะอากาศกลางคืนกะฮ้อนกลางเว้นกะแดดพี่น้องเอ้ยบ่มีเย็นจักดีพี่น้อง อยู่บ้านน้องหลานนี่เนาะ อากาศฮ้อนหลายพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลัง ทำการเอาฟืนไว้ดีๆนะ มันกระโดกกระเดกเดี๋ยวมันจะเต็มไวนะพี่น้อง
โอเคพ่อพ่อแม่พี่น้องตอนนี้น้องหลากะอ่าเอาฟืนขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องมันบ่เต็มนะพี่น้องเพราะว่ามันขะโดกขะเดกมันเลยเห็นแบบเต็มนะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าน้องหลาก็สิเมื่อเนาะเพราะว่ามันมืดมันค่ำนะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิพากันเมื่อเลย อันนี้น้องหลาเฮ็ดคือซื่อๆเด้อบ่ได้ขับ <laughs> ขับบ่เป็นดอกพี่น้องอ่าเดี๋ยวเฮาก็สิพากันเมื่อแล้วเนาะไปเมื่อกันเลยจ้ะพี่น้องไปลุยๆๆๆโอเคพี่น้องตอนนี้ก็เฮาก็พากันเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพากันเมื่อแล้วเนาะนี่สองแม่ลูกนั่งอยู่เทิงเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าตอนนี้มันมืดมันค่ำแล้วเนาะหาได้ฟืนบ่เต็มรถกะพากันเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันอันนี้ก็ห้าโมงแล้วพอแห้งเนาะเบิ่งสภาพสองแม่ลูกพี่น้อง <laughs> อ่าจะได้กระตกซะ <laughs> มีเมื่อยมาลูกฮะโดยลูกโดย <laughs> มันย่านพี่น้องมันมันย่านมันตกเบิ่งไว้มันเกาะ <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอีกเนาะบรรยากาศทางทางรถเฮาเนาะพี่น้องก็ทางเก่าทางเดิมที่เฮาเคยมาตอนนั้นล่ะพี่น้องเฮามาเอาฟืนแล้วเทื่อหนึ่งนะแต่ว่ามื้อนี้เฮามาเอาหอบที่สองเนาะอ่าเป็นรถที่สองแล้วพี่น้องตอนนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งฟืนทางหลังพี่น้องอาเจ้าอาโจอาโจอาโจย่านตกรถ <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะเบิ่งอ่ารถมันขึ้นจะได้มันจังตีงดุอะนะพี่น้องโอ้ตอนนี้ก็ย่านตกเด้เพราะว่าเฮานั่งสองแม่ลูกเลยตอนนี้ไปเบิ่งกันเลยนี่เนาะสภาพพี่น้องเพราะมันจะขึ้นคันแท่หน้าเนาะเฮาจังตีงพี่น้องเอ้ยตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้องอ้อแจมแจมแจมบรรยากาศโคตรดีเลยจ้ะตอนนี้ตอนเพลหันโอ้ยฮ้อนเป็นฮ้อนพี่น้องมาตอนนี้คือว่าเย็นแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เริ่มเย็นแน่แล้วเด้สุดยอดอลังการมากเลยโอ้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 สิฮอดทางแดงเนาะสิฮอดทางแดงทางเมืองบ้านแหละทางทางเข้าในบ้านพี่น้องอันนี้จะเป็นแถวทุ่งไร่ทุ่งนาเขาจ้ะเนาะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่คุ้มหน้าเฮาเนาะบ่แม่นอยู่ในบ้านเด้ออันนี้เป็นแบบภาพบรรยากาศอยู่คุ้มหน้าเฮาเพราะว่าช่วงนี้ก็คนก็หลายหลายออกมาอยู่นานะพี่น้องจะเป็นแบบบ้านนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่เฮือนคนเลยจ้ะพี่น้องอยู่หน้าเนาะนี่เนาะมีมีไฟมีฟืนเรียบร้อยนะพี่น้องเอ้ยจะแบบมันบ่มืดบ่หยังเดี๋ยวใกล้สิฮอดเฮือนเฮาแล้วเฮาเร็วเฮาเร็วเฮาเร็ว อยู่ดีลูกตกนะ โดยลุงโดย ไปชน ใกล้สิฮอดเฮือนเฮาแล้ว เบรก บักตักตัน จะมีขี่รถบักตัน แม่ โอ้โอ้เกาะหัวเฮามีมีมูบมูบมูบเออ ฮอดเฮือนเฮาแล้ว ฮอดเฮือนเฮาแล้ว สามีสามี เฮ้ยสามี มีมีมีมานี่ เบรก ฟืนเก่า ฟืนใหม่ นาง ควัดควัดควัดเอาคนงาม <laughs> เกี่ยมเอาฟืนลงแต่รถบัดนี้ มาเอาลงเลย ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วจ้า โอเคพี่น้องตอนนี้น้องหลาก็เอาฟืนออกจากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ามื้อนี้น้องหลาก็สิบ่ลายยายห่างเนาะสิขอโตเลยจ้าพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้น้องหลาก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าพี่น้อง แต่อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหลาโดยการกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งพร้อมด้วยจ้ามื้อนี้น้องหลาสิขอโตไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย แชะ